เอาละสวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม Bleach Brave Souls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอในการแนะนำระบบที่เพิ่งเข้าสู่เกมได้ใหม่ล่าสุดนะครับ นั่นก็คือระบบอย่าง Attribute Tree นั่นเองนะ ระบบนี้เนี่ยจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวละครเพื่อนๆทุกตัวละครแบบถาวรเลยนะครับ มันจะอารมณ์คล้ายๆกับก่อนหน้านี้ที่จะมีโบนัสเผ่านะครับ ที่มันจะได้ค่าพลังต่างๆ เพิ่มเข้ามานะไอ้ระบบนี้ก็เช่นกัน แต่ว่าเงื่อนไขแตกต่างกันนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆทำตามเงื่อนไขได้เพื่อนๆจะได้เพิ่มค่าพลังต่างๆ หรือว่าเพิ่มความสามารถ ability ต่างๆ ให้กับตัวละครของเพื่อนทุกตัวละครเลย ขอให้มันตรงเงื่อนไขพอนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะกำลังงงกับระบบนี้กันอยู่นะ เพราะว่าเจอถามเข้ามากันเยอะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูในคลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับ ว่าไอ้เจ้าระบบ Attribute Tree เนี่ยมันใช้งานยังไงนะ มันเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวละครยังไง และมันหาของมาอัพยังไงได้บ้างนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ มันก็จะเป็นแถบเนี้ยง่ายๆเลย นะครับ เดี๋ยวผมพูดถึงพื้นฐานก่อนแล้วกันนะ ไอ้ข้างบนเพื่อนๆเห็นสีไหม นะ มันจะมีไอคอนอย่างแรกเลยก็คือไอคอนเสริมค่าพลังต่างๆ เพื่อนๆน่าจะรู้จักไอคอนพวกนี้ดีนะครับ ไอพวกไอคอนพื้นฐานนะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูในส่วนของไอคอน skill เสริมนะครับ ไอคอนพื้นฐานเนี่ยเพื่อนๆน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะ อันนี้คือดาบก็คือ เอ ที เค เนี่ยกดคลิกเข้ามามันจะมีบอกเลยว่ามันบวกอะไรนะ เอ ที เค นะ ดี อี เอฟ นะครับ หรือว่าจะเป็น เอส ที เอ นะเลือดนะครับ หรือจะเป็นค่าคีนะครับ เอฟ ซี เอส หรือว่า เอส พี ไอพวกนี้ตรงตัวนะครับ มันจะบวกค่าต่างๆ ก็คือไอหน้ากระดานนี้เนี่ย มันง่ายๆเลยเพื่อนๆกดเข้ามาเนี่ยที่ Attribute Tree เนี่ย มันจะเป็นตรงกระดานแบบนี้นะครับ ซึ่งแต่ละโหนดมันจะเสริมสร้างค่าพลังต่างๆนะครับ และแน่นอนมันมีสีแต่ละสีก็คือ เมื่อเพื่อนๆอัพในส่วนของสีเขียว ตัวละครสีเขียวทุกตัวละครใน ไอ ดี ของเพื่อนจะได้อานิสงส์ในการบวกค่าพลังต่างๆนี้เข้าไปนะครับ เช่นสีเขียวผมกด เอ ที เค เนี่ยบวกเข้าไปเรียบร้อยแล้วได้ หกสิบห้า หน่วย ทุกตัวละครที่เป็นสีเขียวก็จะได้บวก เอ ที เค หกสิบห้า หน่วย นะครับ ก็อันนี้น่าจะเข้าใจกันเนาะว่ามันแยกแต่ละสีทำตรงนี้เสร็จไม่ต้องไปทำตัวละครเสริมแล้ว มันบวกให้กับตัวละครเหล่านั้นไปเลยนะครับ ซึ่งค่าพลังที่บวกมันจะไม่ได้บวกในส่วนของค่าพลังตั้งต้นนะครับ มันจะไปบวกในส่วนของค่าพลังข้างหลัง นะครับ ใครที่บวกแล้วงงๆว่าทำไมค่าพลังมันไม่เพิ่มวะ มันเพิ่มในส่วนของข้างหลัง นะครับ เพราะไม่งั้นถ้าเกิดมันเพิ่มค่าตั้งต้นเนี่ย มันจะโกงกว่านี้มากนะ อันนี้แค่บวกแค่ค่าข้างหลังก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ อันนี้น่าจะพอเข้าใจกันเนาะ อ่ะแล้วอย่างที่สองหาของยังไงนะอ่าใช้อะไรอัพนะครับ มันใช้ไอ้ลูกกลมๆนี้อัพนะครับ ซึ่ง ณปัจจุบันนะครับไอ้ลูกกลมๆนี้เนี่ยมันยังไม่มีอีเวนต์ให้ลงมีแค่แจกมาล่าสุดประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย นะขออภัยผมจำตัวเลขที่ชัวร์ๆไม่ได้แต่น่าจะ หนึ่งพันสองร้อย นะมันอัพทีละเวลคือทีละหนึ่งร้อยนะครับมันออกมาให้เรานะไอ้ลูกกลมๆนี้นะครับตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆถามว่าพี่มันหายังไงในตอนนี้เนี่ยยังไม่มีดันมาให้ต้องรอในอนาคตนะครับมันอาจจะมีอีเวนต์หรืออาจจะมีการแจกของต่างๆขึ้นอยู่กับในอนาคตอารมณ์เหมือนค้อนทองที่มาแรกๆที่หลายคนถามว่ามันหายังไงมันต้องรอกิจกรรมแจกอย่างเดียวแต่ณปัจจุบันมันมีดันฟาร์มแล้วนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวในอนาคตก็น่าจะมีที่ฟาร์มเป็นหลักเป็นแหล่งให้เราได้เก็บสะสมกันนั่นแหละให้เราได้เก็บไปแลกเอามาอัพค่าพลังต่างๆนั่นแหละนะครับอันนี้ต้องรอดูกันทีในอนาคตน่าสลับไอ้เจ้าของที่เอาไว้อัพนะครับแน่นอนว่า แต่ละสีใช้ของไม่เหมือนกันนะหน้าตาเหมือนกันแต่ว่าสีแตกต่างกันก็นับเป็นคนละประเภทนะครับให้เราได้หามาเช่นถ้าเกิดเพื่อนๆอัพสีเขียวจนหมดไม่ต้องกลัวว่าสีม่วงจะอัพไม่ได้ นะครับเพราะว่าสีม่วงใช้ของแตกต่างกันนะครับอันนี้คือข้อดีนะซึ่งแตกต่างกันหมดเลยทั้งห้าสีนะครับแล้วก็เวลาเพื่อนๆอัพ node แต่ละ node นะครับนอกจากเพื่อนๆจะได้ความสามารถต่างๆของ node นั้นๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆยังได้ในส่วนของ Max Level ตัวละครเข้าไปอีกด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมอัพไปสิบสอง node เนาะ Max Level ตัวละครของผมเนี่ยมันจะอยู่ที่สองร้อยสิบสองนะครับหลายคนอาจดีใจนะว่าเฮ้ยเกมมันใจดีจังนอกจากอัพ node ได้ค่าพลังต่างๆบวกเข้ามาแล้วเลเวลเรายังเพิ่มค่าพลังต่างๆเราก็เพิ่มเข้าไปด้วยต้องบอกแบบนี้ครับว่าปกติเนี่ยไอ้ค่าพลังพื้นฐานเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนเลเวลของเราใช่ไหมแต่ว่าหลังจากที่เราเลเวลสองร้อยขึ้นไปเนี่ยเราอัพ node แล้วค่าพลังพื้นฐานจะไม่เพิ่มนะครับเช่นตัวอย่างตอนนี้คือเลเวลผมสองร้อยสิบสองใช่ป่ะค่าพลังพื้นฐานเนี่ยอ่ะไอ้ค่าพลังข้างหน้าผมเนี่ยมันจะเท่ากับเลเวลสองร้อยเลยนะครับไม่มีสูงกว่าเลย เนาะแค่มันบ่งบอกเฉยๆว่าเราอัพไปแล้วกี่ node ตอนนี้ผมเลเวลสองร้อยสิบสองมันก็บ่งบอกว่าผมเนี่ยอัพไปแล้วนะสิบสอง node ส่วนค่าพลังต่างๆที่ได้เข้ามาเนี่ยมันจะไปใส่ข้างหลังความสามารถต่างๆเพื่อนๆสามารถกดดูตรงนี้ได้เลยตรงที่ Attribute Power Up นะครับมันจะมีบอกส่วนต่างๆที่เราได้รับจาก node เลยนะอย่างตอนนี้ของผมเนี่ยได้ในเรื่องของค่าเลือดนะ เอ ดี เค เอส พี หรือว่าความสามารถต่างๆนะครับอันนี้คือส่วนที่ผมได้เพิ่มเข้ามาและเลเวลของผมก็เป็นสองร้อยสิบสองก็ตามที่บอกว่า เหมือนบอกเป็นในๆว่าเราปลดไปแล้วสิบสอง node เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะครับว่าเลเวลเราเพิ่มค่าพลังพื้นฐานทำไมเราไม่เปลี่ยนแปลงมันไม่เปลี่ยนแปลงนะครับมันเป็นแค่เลเวลเปล่านะเหมือนบ่งบอกว่าเราอัพไปแล้วกี่ node เท่านั้นเองนะครับและต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของไอคอนของ node ต่างๆกันบ้างนะผมเชื่อว่ามันก็มีบางอย่างที่เพื่อนๆเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือค่าพลังพื้นฐานนะไอ้พวกรูปดาบรูปโล่รูปเลือดเนี่ยเพื่อนๆรู้กันอยู่แล้วว่ามันทำอะไรได้นะหลายคนอาจจะงงในส่วนของไอคอนพวกนี้ไอคอนที่เป็นรูปคนนะครับที่บวกความสามารถ skill ต่างๆนะว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับต้องบอกแบบนี้เลยว่า แต่ละอย่างเนี่ยมันจะมีบวกความสามารถเข้าไป อย่างตรงนี้มันบอกว่ามันบวก Bruiser นะครับ มันคืออะไร มันคือเพิ่มความเสียหายโจมตีปกตินะครับเนี่ยบวก ศูนย์จุดห้า เนาะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอันล่างเป็น Berserker ก็บวกความแรง skill ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ใครที่เล่นเป็นตัวภาษาไทยมันไม่มีแปลนะครับ ก็จำเอาไว้แล้วกันว่าไอ้ Bruiser กับ Berserker ทำอะไรได้นะ ซึ่งไอคอนเนี่ยมันแตกต่างกับไอตรงนี้นะ คือไอคอนมันแตกต่างกัน มันทำงานไม่เหมือนกันนะครับ อันบนเนี่ยมันจะบวกในส่วนของความสามารถที่เราได้รับนะครับ ถ้าเกิดตัวละครของเพื่อนๆนะครับที่เป็นสีเขียวและมี ability booster อยู่นะครับ บวกความเสียหายโจมตีปกติอยู่เนี่ย มันจะได้บวกเพิ่มอีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดตัวละครตัวนั้น มันไม่มีความสามารถในการบวกความเสียหายโจมตีปกติเลย ไอ้ตรงนี้จะไม่บวกเพิ่ม นะครับ พูดง่ายๆเพื่อนๆต้องมีอยู่แล้วก่อน จะกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ แต่ต้องมีอยู่ก่อนแล้วนะครับ ถ้าเกิดไม่มีมันจะไม่บวกนะครับ ถ้าเกิดมีมันก็จะบวกเพิ่มนะ ไอ้ตรงนี้ผมก็งงๆเหมือนกัน ผมรู้สึกว่าทำไมไม่บวกไปเลยวะ <laughs> ตัวละครที่ไม่มีมันจะได้มี แล้วไอ้ตัวละครที่มีอยู่แล้วมันก็ได้เก่งขึ้นไปอีกนะ แบบนี้ก็สงสารตัวละครที่ไม่มีเหมือนกัน <laughs> นะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวละครสงครามเลือดพันปีบางตัวเนี่ย มันไม่มี Berserker เลย มันไม่มีบวกความแรง skill เลย ก็เท่ากับมันก็ไม่มีมาให้ อันนี้ก็น่าน่าเสียใจเหมือนกัน <laughs> นะครับ ส่วนไอคอนในตรงนี้คืออะไร ไอคอนในตรงนี้เนี่ย มันจะทำงานคล้ายๆกับอันแรก คล้ายๆอันนี้เลย แต่อันนี้จะเป็นในส่วนของลิงก์ นะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยมันจะบวก Berserker ใช่ไหมก็คือบวกความแรง skill หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ ถ้าเกิดลิงก์ของเพื่อนๆมันเป็นแบบบวกความแรง skill นะ มันเขียนเป็นคำว่าบวกความแรง skill เนี่ย อ่า ถ้าโจมตีแรงอ่ะนะ เออ ภาษาไทยมันน่าจะใช้คำว่าถ้าโจมตีแรง มันจะบวกไปเพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นในส่วนของลิงก์นะ แต่ถ้าเกิดลิงก์ของเพื่อนๆมันเป็นบวกความเสียหายโจมตีปกติ มันจะไม่ได้ความสามารถนี้เพิ่มเข้าไป นะครับ จริงๆอันนี้เนี่ยผมอยากให้มัน เหมือนกัน จริงๆไอ้ตรงนี้ผมว่าอยากให้มันใส่เข้าไปเลย แบบไม่มีก็บวกเข้าไปหน่อย คือไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> สงสัยมันน่าจะ กลัวว่าแบบ กินหมดทุกอย่างนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราบวกจนหมดนะ ในอนาคตถ้าเกิดเราบวกครบทุก node เนี่ย ผมว่ามันน่าจะ full มากๆ อันนี้มันก็เลยกักๆเอาไว้นะ เผื่อบางตัวละครที่มีก็บวกเพิ่มเข้าไป บางตัวละครไม่มีอะไรประมาณนี้นะ ถ้าเกิดเอาเหตุผลมารองรับนะครับ ก็น่าจะเข้าใจในส่วนของสองไอคอนนี้แล้ว จริงๆมันจะมีอีกไอคอนหนึ่งแต่ว่า node ในณปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่โผล่มานะครับ มันก็จะเป็นบวกเกี่ยวกับความสามารถเหมือนกัน เอาจริงๆก็คือ มันเหมือนกับอันแรกเลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆมีความสามารถนั้นนะ นะครับ มันก็จะบวกเพิ่มนะครับ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่มีไอคอนนี้โผล่มาให้เห็นนะสำหรับเจ้า Innate Skill นะครับ ก็ต้องรอดูในอนาคต แต่ว่ามันคล้ายๆกับ skill ข้างบนนั่นแหละ ก็คือถ้าเกิดมีความสามารถอย่างนั้นมาเนี่ย มันก็จะบวกเพิ่ม แต่ถ้าเกิดไม่มีติดตัวเลย มันก็จะไม่บวกนะจำเอาไว้ว่าไอ้พวกที่บวก skill บวกลิงก์ต่างๆเนี่ย ต้องมีก่อน ถ้าไม่มีไม่บวกนะก็ขึ้นอยู่กับตัวละครแล้วว่าตัวละครตัวนั้นมีหรือไม่มีนะเราไปเพิ่มมันไม่ได้นะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในรูปของส่วนตรงนี้ อันนี้คุ้นๆไหมมันก็คือคัมภีร์นั่นแหละนะครับคือช่องเบิกเนตรนะครับถ้าเกิดเราอัพอันนี้เนี่ย คัมภีร์จากเลเวลสิบจะสามารถอัพเป็นเลเวลสิบเอ็ดได้นะเผื่อไม่เห็นภาพมันคืออะไรมันคืออันนี้ นะครับมันคืออันนี้นี่คัมภีร์ตรงนี้เห็นว่าเป็นเลเวลสิบถ้าเกิดเราอัพตรงเมื่อกี้เนี่ยมันจะเพิ่มเป็นเลเวลสิบเอ็ดซึ่งมันจะบวกค่าพลังเท่าไหร่อันนี้ผมไม่มั่นใจ นะต้องรออัพถึงก่อนแต่เอาเป็นว่ามันจะบวกเพิ่มได้อีกหนึ่งเลเวลถ้าบวกเพิ่มอีกหนึ่งเลเวลไอ้ค่าตรงนี้มันก็จะบวกเพิ่มซึ่งไอ้ค่าตรงนี้โหดมากๆเพราะมันคือค่าพลังพื้นฐาน นะครับค่าพลังพื้นฐานมันยังสามารถเอาไปคำนวณกับอุปกรณ์ที่เราใส่เพิ่มเป็นตัวเลขข้างหลังเข้าไปอีกได้ยิ่งค่าพลังพื้นฐานสูงเท่าไหร่ค่าพลังโบนัสต่างๆที่ได้มันก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยนะอันนี้คือข้อดีมากๆนะครับและก็นอกจากมีการในการอัพเบิกเนตเพิ่มมันยังมีในส่วนของอัพ link slot ด้วยจ้านะครับอันนี้คืออะไรเพิ่ม link slot โบนัสน้ำหอมนั่นแหละนะครับปกติตอนนี้เนี่ยมันตันที่เลเวลยี่สิบแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอัพอันนี้จะเพิ่มเป็นเลเวลยี่สิบเอ็ด นะครับรู้สึกว่ามันจะไปตันที่สามสิบมั้งจากที่เห็นข้อมูลมานะครับเพื่อนๆสามารถอัพได้จนถึงเลเวลสามสิบเลยแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ย node ที่เราได้เห็นเนี่ยมันจะมีอัพแค่อย่างละหนึ่งแล้วเราจะปลดไอ้ตรงนี้ยังไงไอ้โซ่ที่ล็อกตรงนี้ มันจะมีเงื่อนไขต่างๆอยู่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะเขียนอยู่ว่าคุณต้องอัพ node ให้ครบยี่สิบเอ็ด node ถึงจะปลดตรงนี้ได้ก็อัพมันให้หมด ส่วนตรงนี้จะอัพยังไงขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยว่าเพื่อนๆอยากได้ค่าพลังแบบไหนนะครับลองสังเกตดูว่าแต่ละสีของผมไม่เหมือนกันนะบางอันไม่เหมือนกันนะครับอย่างสีฟ้าเนี่ย ผมมาอัพอยากได้ เอฟ ซี เอส เอฟ ซี เอส เนี่ยส่งผลมากเพราะ เอฟ ซี เอส เนี่ยถ้าเกิด มันผลรวมนะผลรวมค่าตัวเลขข้างหน้ากับค่าตัวเลขข้างหลังเนี่ยรวมกันเกิน หนึ่งพัน นะครับเนี่ยตัวเลขตรงเนี้ยกับตัวเลขข้างหลังรวมกันเกิน หนึ่งพัน มันจะตีติดคิทุกดอกนะครับเอามาบวกกันได้นะครับผมเลยมองว่า ดีเหมือนกันมีการบวก เอฟ ซี เอส นะครับขึ้นอยู่กับการอัพของแต่ละคนอยากได้ความแรง skill แรงๆก็เนี่ยค่าพลังดิบคุณก็มาอัพแถวล่างก็ได้นะอยากได้ เอ ที เค หน่อยก็ไปข้างบนนะครับขึ้นอยู่กับการอัพเลยเพราะว่าสุดท้ายยังไงคุณก็ต้องอัพทุกอันอยู่ดีแต่เข้าใจว่าบางคนอาจจะเป็นสายเคร่งที่แบบไม่อยากพลาดเลยอยากเอาดีที่สุดเท่าที่ตัวเองอยากได้คุณก็ไปดูเลยว่าคุณอยากได้ค่าพลังอันไหนให้ตัวละครนั้นๆนะผมคงแนะนำไม่ได้ว่าอันนี้ดีที่สุดอ่ะเอาเป็นว่าถ้าเกิดอยากได้ skill แรงๆก็ข้างล่างครับนะอยากได้โจมตีปกติก็ข้างบนนะอยากได้คิเร็วๆหน่อยก็ช่องกลางนะครับแต่ถ้าเกิดคุณอัพช่องกลางหมดเพื่อที่จะไปปลด node ต่อไปยังไม่ได้เพราะยังไงคุณก็ต้องอัพทุกอันอยู่ดี นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีเพียงแค่หนึ่งหน้า นะมันจะปลดเพิ่มยังไงจริงๆคือเขามีเงื่อนไขนะครับในการปลด node node แต่ละคนจะไม่เท่ากันนั้นในอนาคตนะครับเพราะว่ามันมีเงื่อนไขอยู่นะครับก็คือ วิธีการปลดเนี่ย คุณต้องมีเลเวลตัวละครสองร้อยนะครับตามที่เขากำหนดนะมี node ตามที่เขากำหนดมีในเรื่องของอ่า ranking นะ ranking player ตามที่เขากำหนดมีในเรื่องของการปลดเนตรนะครับปลดเนตรปลด ช่องเบิกเนตรของตัวละครเนี่ยตามที่เขากำหนดซึ่งไอ้ตามที่เขากำหนดเนี่ยผมไม่รู้มันเท่าไหร่แต่ใช้คำว่าตามที่เขากำหนด นะครับเออก็คือมันต้องมีพอประมาณระดับหนึ่งนะมันถึงจะปลด node เพิ่มได้ นะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวไปดูในส่วนของอนาคตนะเพราะปัจจุบันเนี่ยมันคงไม่มีใครที่สามารถอัพเต็มได้นะครับเพราะว่าของที่มาให้เนี่ยมันให้มาเท่านี้นะเอาเป็นว่ายังไงในอนาคตเนี่ย คุณได้อัพครบอยู่แล้วถ้าเกิดคุณยังเล่นเกมนี้เรื่อยๆคุณทำกิจกรรมเรื่อยๆคุณไม่พลาดในส่วนของการที่เขาแจกไอ้นี้นะยังไงเพื่อนๆก็ได้อัพอยู่แล้วณปัจจุบันตอนนี้มันหายากเลยนะครับเพราะว่ารอเกมแจกอย่างเดียวแต่ในอนาคตผมเชื่อว่ามันจะหาง่ายขึ้นนะก็รอติดตามกันแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะในการแนะนำระบบใหม่อย่าง Attribute Tree นะครับจริงๆไอ้ระบบนี้เนี่ยมันไม่ได้มีความยากไม่ได้มีความซับซ้อนเลยนะครับแรกๆอาจจะยังงงๆอยู่เดี๋ยวในอนาคตเพื่อนๆก็เข้าใจเองนะครับตอนนี้แค่ยังไม่คุ้นชินกับมันเท่านั้นนะถ้าเกิดอัพไปแล้วไม่ต้องกลัวพลาดครับมันอาจจะเสียในเรื่องของค่าพลังเล็กๆน้อยๆเช่นแบบคุณอยากได้ในเรื่องของค่า เอส พี คุณดันไปอัพในเรื่องของ เอ ที เค คุณไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวอนาคตมันก็แจกมาให้อีกคุณก็อัพได้อีกนะยังไงเนี่ยมันก็ต้องปลด node ทุกช่องอยู่แล้วเพื่อที่จะไปหน้าต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับค่าพลังเล็กน้อยเสียเล็กน้อยเองนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่แบบอัพผิดช่องไปแล้วนะไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าเดี๋ยวอนาคตคุณก็จะมาอัพเพิ่มได้นะเอออันนี้อาจจะแค่เล็กๆน้อยๆนะครับมองว่ามันแจกมาให้อะนะมันแจกฟรีมาให้อัพผิดช่องนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวอนาคตก็แจกมาให้ใหม่นะครับแล้วก็อัพตามสายของเพื่อนๆได้เลยเพื่อนๆอยากอัพแบบไหนอัพไปได้เลยอยากเน้นค่าพลังอะไร อัพไปได้เลยนะจะอัพเลียนแบบผมก็ได้นะขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะแต่จริงๆคือผมแอบอัพมั่วๆเหมือนกันนะในบางอัน <laughs> ผมแค่รู้สึกว่าอยากได้อันนั้นก็อัพอันนั้นไปนะครับผมไม่ได้คิดอะไรมากนะขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยว่าเพื่อนๆจะอัพแบบไหนเพราะว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ยยังไงมันก็ต้องอัพครบทุกอันอยู่แล้วผมก็เลยไม่ได้แคร์อะไรมากนะครับก็ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้ด้วยนะกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละสามสิบห้าบาทก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับเพื่อนๆคนไหนที่จะมีอะไรเสริมก็สามารถเสริมได้ทางใต้คอมเมนต์นะเผื่อบางอย่างผมตกหล่นไปหรือว่าผิดพลาดประเด็นไปไปก็ มาช่วยเพิ่มเติมได้ทางใต้คอมเมนต์กันนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ